เฮี้ยทั้งคู่เลยไม่หมายถึงไอ้
โคเฮีย
งง
ไม่ใช่โอ๊ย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 
มิสแกน ใครจะอยากเป็นคนไม่ดีล่ะ
ก็นี่ไงไม่ดีทั้งแก๊ง
ฮะ ปากดี
เขามีอาวุธด้วย
ปากดีอ่ะ ปากดีไปหนึ่ง
เฮ้ย
ปาไม่ไหวแล้วนะ
หนูจับได้เขาก็จะยอมรับเว้ยแต่คนเนี้ยแบบว่าแบบเขาพอจับได้แล้วเขาก็แถให้คนอื่นผิดโยนคนนั้นบ้างโยนคนนี้บ้างเพื่อที่จะให้ตัวเองดูดีอะทั้งที่
ผู้ชายมันก็เหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละเกลนึกออกไหมล่ะ
ผู้ชายมันเลวทุกคน
ไม่ดี
ยิ่งหัวเขียวๆอ่ะหัวเขียวๆอ่ะร้ายมาก
คือมันต้องเอาหลักฐานแบบจริงๆจังๆไปให้เขาอะแบบนั้นน่ะเขาถึงจะยอมรับแบบเนี้ย
มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับผู้ชายอ่ะ
ซึ่งแบบว่า ฮะเอ้า
อะไรนะครับ ไม่ใช่เหรอพี่
ตะโกนซะดังเลย
เอ้าไม่ใช่เอ้าหนูไม่ได้ว่าพี่เลยนะว่าผู้ชายมันเหี้ยทุกคนหนูไม่ได้ว่าพี่เลยจริง
อืม เดินผ่านที่สะดุ้งเลยว่าจะไม่ทักละ
ๆใช่ไหมคะพี่
เอาง่ายๆครับเอาง่ายๆคุณที่คุณเจอมันคือคนที่แบบส่วนมากอ่ะ
แล้วพี่ดีไหม
ส่วนน้อยที่มันจะดีครับใช่
พี่ดีไหม ไม่แล้วพี่ดีไหม
ดีไม่ดีเนี่ยไม่รู้ครับ
อ่ะเราจุ๊บมวยฟังหน่อยค่ะเผื่อดีไง
ต้องมาสัมผัสก็ต้อง มาสัมผัส
ไม่จุ๊บมวยฟังหน่อยเผื่อเสียงมันดีไง
ไม่เอา ไม่มีไม่มี
จุ๊บหน่อยแล้วค่ะจุ๊บหน่อย
ไม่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 แต่อยากจะบอกว่า พยายาม
จุ๊บหน่อย
พยายามเจอคนที่มันดีๆเข้าไว้ครับ
แล้วลุงมาเดินทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย
ก็พยายามยากอยู่
ดูคนต้องดูนานๆนะอย่าไปปุบปับแล้วรีบคบเลยบางที
เสียงลุงคุ้นๆจังอะ
เออเสียงคุ้นๆเนาะ
ลุง
บางที
ไหนดูตรงไหนอะคะเดี๋ยวดูก่อน
ชื่ออะไรคะ
ไม่ใช่ดู
อ๋อโอเค
ไม่ดูตรงไหนก็ได้อะครับดูใจอะดูใจอะดูใจดูกันนานๆนะครับ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อย่ารีบอย่ารีบปุบปับรับคำ
เสียงคุ้นๆครับเหมือนเคยเจอเนาะ
เสียงพี่คุ้นนะคะเนี่ย
อ๋อไม่คุ้นหรอกครับก็แค่เดิน
ลุงชื่ออะไรอะลุงอะ
เดินเดินผ่านทางมาเฉยครับ ชาวบ้านนะเป็นชาวบ้านเป็นชาวบ้านเป็นต้นไม้
ลุงชื่ออะไรอะ
ชื่อต้นไม้ครับ ชื่อต้นไม้
เขียวอีเลยนะต้นไม้นี้
ใช่
เขียวจีม
ใช่
จมูกมันเขียวอะ
ไปโดนใครเขาหักอกมาครับเนี่ย สวยขนาดนี้
ไม่หรอกไปหาของผู้ชายนี่แหละ
นั่นสิ
แก๊งแก๊งสวยขนาดนี้ไม่น่าโดนหักอกนะครับเนี่ยน่าจะไปไล่หักอกคนอื่นเขาเนี่ย
โหค่ะโหค่ะเขาทำกับหนูลงได้ยังไงคะ
โอ้โห ทำอะไรครับ
หนูทั้งสวยทั้งขาวทั้งหุ่น
หัวลิง
ใช่
ดีขนาดนี้
ถูก
หัวลิงแล้วนะ
ผู้ชายแม่งโง่เฮีย
อ่ะเดี๋ยวเฮียส่วนใหญ่แม่งเฮียใช้คำนี้
ผู้ชายเฮียทุกคนเลย
ไม่ทุก
มันก็เป็นเหมือนกันทุกคน
ไม่ทุก
ถูกถูกถูกต้องถูก
อย่าใช้คำว่าทุก ไม่ทุกครับถ้าได้คบคนดีๆอ่ะมันมีอยู่แต่มันหายากแค่นั้นเอง
ไม่แล้วช่วงไหนอะคนดีๆมีช่วงไหนเดี๋ยวตื่นก่อนนอนก่อนนะ
ทุกช่วงแหละ ทุกช่วงแหละเอาง่ายๆบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ๆคุณก็ได้
ไม่เห็นจะเคยเจอเลยค่ะ
มันก็มัวแต่ไปหาเจอแบบคนอะไรแบบนั้นนะเราเลือกสเปคเยอะไงครับ ลองไปเลือกคนที่แบบ
ไม่ได้เลือกเลยค่ะเอาหมดค่ะใครทักอ่ะ
โอ้โหแล้วเขาทำไมมันเฮี้ยได้ไงครับมันจะไปเฮี้ยยังไง
โอ้มันเฮีย
ไหนลองเล่าเลย มันเฮี้ยยังไงเราลองเล่าสิ
มันมีผู้หญิงอีก
ก็เฮีย
โอ้โห
2-3 คนนะคะเขาให้หนูเป็นตัวเลื
โอ้โห คือมันคบมันคุยคนเดียวสามคนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
พี่เคยเป็นไหมล่ะผัวสำรองอะไรเงี้ย
ไม่แล้วหนูไม่รู้เลยไม่รู้ตัวเองเลยเหรอครับไม่รู้เลยเหรอ ว่าแบบอยู่ว่าหนูเป็นตัวเลือกของเขาอย่างเงี้ย มันหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูไม่รู้ค่ะ
โอ้โห
หนูมีพี่มาบอกหนูถึงรู้เรื่องวันนี้
ไม่ก็เคยเจอพี่เคยเจอผู้หญิงที่แบบว่ามีตัวเลือกเยอะอย่างงี้ก็มี
หนูไงคะ
นั่นไง ไม่ผู้หญิงที่แบบ
แต่เขารู้ไงคะว่าหนูเลือกเยอะ
เออเห็นไหม
หนู
เขาก็เลย
หนูไม่รู้ว่าเขาเลือกเยอะไงคะ
อ๋อโอเค คือหนู
ไม่ได้ปิดบังเขาไงคะ
เอาไว้หนูก็ระยำพอกันอะใช่ไหม
โอ้
แต่เขา
จริงค่ะเพื่อนหนูเป็นคนดี
ค่ะคือเขารู้ค่ะเขาก็รู้ว่าหนูคุยกับเพื่อนเขาด้วย
เขายินยอม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าเขาคุยกับคน
เดี๋ยวนะหนูคุยกับเพื่อนเขาด้วยเหรอ คุยกับเขาไม่พอหนูก็คุยกับเพื่อนของเขาด้วย เฮ้ยนี่เอาเพื่อนเอาฝูงเหรอ
ไม่มันยอมรับกันได้มันก็คุยกันได้
เป็นคนดีนะ
เขาก็รู้กัน
ใช่ค่ะเพื่อนหนูลูกหนูเป็นคนดีนะคะ
ตาแก่บ้าน้ำลาย
เอาด่าดอด่านั่นใช่ไหม
ก็ใช่
ไอ้บ้านน้ำลาย
เดี๋ยวจะด่าตรงหน้า
อ่ะฮะ
เขาว่าไม่มีสิทธิ์มาทำกับเพื่อนหนูแบบนี้
อ๋อแต่เพื่อนหนูมีสิทธิ์จะทำกับเขายังไงก็ได้อย่างนี้เหรอ
ก็เขายินยอม
ได้เพื่อน
เขายินยอม
ลูกฉันถูกต้อง
เขายินยอมเหรอ
ลูกฉันถูก
ตกลงเอง
อ่ะแล้วคุณถ้าในเมื่อเขายินยอมคุณก็ต้องยินยอมที่เขาจะไปคุยกับคนอื่นด้วยดิ
ไม่ยินยอมค่ะ
ค่ะ
เราฝ่ายเดียวเท่านั้นค่ะเพราะเราลูกฉันคนดี
อีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้มาบอกหนูค่ะ
โอ้โห
เขาหนูไม่รู้ด้วยตัวหนูเองค่ะ
ปี๊ดเลย ทำไมมันเฮี้ยจังวะ
ใช่ไหมล่ะ
จริงค่ะ
เฮี้ยทั้งคู่เลย
อ๋อฮะ
ไม่
งง
ไม่ใช่
มิสแกรนด์
โอ้ยไม่ใช่ฟังก่อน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 โอ้ยโอ้ยฟังก่อนฟังก่อนโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไปถึงของมันไอ้ผู้ชายกับเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟังก่อนโอ้ย ฟังก่อนฟังก่อน
นี่แหละ นี่แหละ
โอ้ยฟัง
นี่แหละโดน
โอ้ยเอ้ย
นี่แหละ
แกคิดว่าแกจะรอดออกจากโคนได้อะ
เอามันจิ๊ด
โอ้ยเอ้ย
ทิ้งทะเลเลยไหม
กูแค่
มันจะเล็กตา
แต่เขาหน้าเหมือนลุงหนูเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงกูก็ไม่มี
คุณเหมือนกันนะ
โอ้ย
เขาเลี้ยงกิ้งก่าไว้ที่หัวหรือเปล่า
แม่งมิดแกนแม่งพูดมิดแกน โอ้ โอ้ โอ้โห
ยังไงต่อยังไงคะ
มึงมาตอบ
ยังไงแล้วมองหน้านี่ทำไม
โตปู
มองหน้านี่
แล้วนี่มองหน้านี่
มองหน้านี่ทำไม
โอเคหันหลังแล้ว ไม่
อยู่ตรงกลางเลยฮะ
ที่บอกว่าเฮียทั้งคู่คือไม่ได้ว่าหนู
ต้องหันตูดใส่พวกหนู
ไม่ได้ว่าหนูคือว่าไอ้
คือไม่ให้
ผู้ชายที่คุยกับหนูกับเพื่อนมันที่หนูไปคุยด้วยไง
คือไม่ให้เกียรติกันเกิน
เอาโอเคหันหน้าละ
ทำกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรเลย
อะไรนะหยิน
มีคนขอเบอร์พี่ในทวิต
ในทวิตครับ
โอ้โหนี่ไง
เป็นอย่างนี้กันซะหมด
ไม่ใช่หนูฟังก่อนสิเนี่ยเขาก็ขอเบอร์หนูแล้วไหนมาคนใหม่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอาคนใหม่อ่ะ หนูจะไปแคร์มันทำไมอ่ะ ฮะ
เราประจาน
ไม่ได้
ไม่ได้แคร์
ก็เมื่อกี้หนู
ที่เขาทำแบบนี้กับหนู
หนูจะเสียใจกับเขาทำไม ไม่ต้องเสียใจหรอก
ก็
เมื่อกี้ยังร้องกระซิกกระซิกอยู่เลย
เมากันค่ะเมากันเมื่อกี้เมากัน
อ๋อเมากัน ไม่รู้อะดิ
หนูไม่ได้ฆ่าผู้ชายแบบนั้นหรอก
โอ้โหแล้วทำร้ายร่างกายกัน
คนแบบนั้นหรอกค่ะ
เออแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายผู้ชายด้วยเนี่ย
เสียเวลาค่ะเอาเวลาไปทำงานดีกว่าค่ะ
พูดไม่ดีฟังไม่จบเลยไม่ฟังพูดเลยอ่ะมิดแกนก่อนเลยอ่ะ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดีล่ะ
ก็นี่ไงไม่ดีทั้งแก๊ง
ฮะ ปากดี
กูไปละไอ้เหี้ย เว้ยช่วยด้ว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 ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย สเปซสัปตาอยู่ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเวลาหัวตุจะเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ก่อเวรซึ่งกันและกันเลยไอ้เหี้ยข่วยกูเกิดมากูไม่เคยเจอได้ผู้หญิงไล่กระทืบกูเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ย นี่กูตกต่ำขนาดไหนเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย เหนื่อย เออเหนื่อยอย่าไล่กูเลย โอ้โหไอ้เหี้ย ห่วยเอ้ยไอ้กูไปทำกูจะไปสภากูไปเอาอาวุธถ้ากูมีอาวุธกูมีอาวุธปะวะไอ้กูมีอาวุธนี่วะ มาดิถึงเวลาละ ถึงเวลาละ
ปากดีปากดี
ปากดี
ปากดี ปากดีไปหนึ่ง ปากไม่ไหวแล้วนะ
นี่ไง
มี
อาวุธด้วยค่ะมา
อยู่นะข้างล่างเจอละเนี่ย ทักมาเร็วมาทักมา
ลงไหลค่ะตรงนี้
ห่วยเอ้ย ไม่มีใครช่วยกูเลย
ไม่ต้องเป็นฉัน
ดีเราจะยังไงดีกับตาแก่บ้านน้ำลายคนเนี้ย
โอ้พี่เขาปากดีมากเลยนะ
เอาไง
ห่วยเอ้ย
คุณมีมาเอาร่างเขาไปเดี๋ยวนี้
ห่วย
เอื้อ
มากล้าพูดอย่างนี้กับเก่งเราได้ไง
หัวบวมเลยมีตกใจมาก
ทำไมดีคะ
เนี่ยเขาตีคุณมีของมามีเนี่ย สลบเลยเมื่อกี้
ปีนได้ไงเนี่ย
มามีชุบขึ้นมาเจรจาเลย
แค่นี้นะ
ชุบขึ้นมาลุมด่าไหมล่ะเราลุมด่าไหม
ปวดหัวไอ้สัตว์
ล็อกรถล็อกรถฮะ เขาไปไหนแล้ว
ตกใจหมด
ศพยังดิ้นอีก ล็อกรถยัง
เราเลิกกันด้วยนะ
ล็อกแล้วครับ
เออ
คุณมีปัญหาอะไรบ้าง
โอ้
คุณมีปัญหาอะไรบ้าง
อะไรครับ เปล่าเลยครับก็เอ้าก็เขา ไม่ยังไม่ทำอะไรเลยก็อยู่ดีๆโอ๊ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทำอะไรได้ไงพูดโอ้ คุณบอกว่าคุณดีกว่า
ไม่ดี
ใจร้ายสุด
ๆไม่ผมยัง
คนไม่ดี
ไม่ผมยังไม่ทำอะไรเลย
คนชั่ว
โอ้โห
คนโกหกคนโกหก
ไม่ให้พูดเลยจะให้พูดไหมเนี่ย
นะไม่ใช่
แล้วตีแม่หนูได้ไงแม่หนูรุ่นแม่พี่แล้วนะ
ใช่ ไม่ใช่ก็คือเขาหยิบอาวุธมาแล้วผมก็ต้องป้องกันตัวไง ผมต้องป้องกันตัวไงครับ ผมผิดอะไรเนี่ย ไม่ดูอ้า
ตายซะ
เอามันจิ๊บ
คนเร็วไม่ดีใจร้ายชาชั่ว
โอ้ยกูมาอยู่กูเจออะไรเนี่ยกูเจอแก๊งไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ดี
หยินน่ะไม่ได้นะ
เว้ย
ไม่ perfect
เหมือนพ่อหนูเลย
เปิดก่อนด้วย
เออ กูเจออะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เขาไปเขาแก่แล้วอาจจะใกล้ตายแล้ว
ในส่วนนี้
ก็ต้องปล่อยเขาไป ถือว่าเราไม่อยากรังแกคนแก่
ไม่
ไม่แต่ว่าพี่มีเพื่อนพี่ไหมรอๆอ่ะ
ไอ้ผมเนี่ย
ว่าพี่เอาเพื่อนมาสั่งเวยก็ได้
โอ้โหไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับคือ
ไม่มีพี่ก็ตายต่อตรงนี้
ไม่นี่เป็นแก๊งผู้หญิงเหรอ อันนี้แก๊งผู้หญิงเหรอ
สวยขนาดนี้
ไม่แก๊งชื่อแก๊งว่าอะไรครับเป็นแก๊งชื่ออะไรครับอันนี้แก๊งชื่ออะไร
เบบี้บีค่ะ
เบบี้บีเหรอครับก็คือแก๊งคุมเป็นแก๊งผู้หญิงที่คุมเมืองนี้เลยใช่ไหมใหญ่สุดใช่ไหม ไม่ทำไมต้องยืนล้อมัน
ไม่ได้พูดนะไม่ได้พูดนะอันนี้ไม่ได้พูด
ไม่ก็คือวันๆก็คือคอยที่แบบ จะล่าผู้ชายกันเลยใช่ไหมครับ
ก็ถูก
ไม่ใช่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 หมายถึงว่าจะมีเรื่องกับผู้ชายอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพอดีว่ายืนเฉยๆก็มีหนุ่มมาทัก
อ๋อก็มีหนุ่มมาทัก
ว่าสวยเกินแต่ละคนสวยเกิน
แต่ไม่มีใครเอาทั้งแก๊งใช่ไหมครับ
อุ้ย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 
เอามันติดเอามัน
ปากดี
นี่ไง
ปากดี ปากดีต้องเอาไปได้ทำอะไร
เว้ย
เขาลุมบัฟไม่มีสิทธิ์พูดด้วย
เว้ย
อยู่ตรงนี้ไปเลย
เกลบัฟ
เว้ย เว้ย
บัฟเดี๋ยวนี้
บัฟ
เว้ย
ไอเฉิน โคตรเฉิน
ฮะ
โคตรจะเฉิน โคตรพ่อโคตรแม่เฉิน
พุดดิ้งตำรวจนะคะรู้ยัง
ตำรวจมา
เกี่ยวนะไปละไปละ
โอ้ยกูได้กูแจ้งเคสแน่อะเออไอ้เหี้ย เว้ย เว้ยเอ้ย ไม่มีใครช่วยกูเลยไอ้สัตว์ ถ้ามีคนเอาจริงๆอ่ะ กูสาบานเลยนะไอ้สัตว์ถ้ากูมีโอกาสนะไอ้แก๊งเบบี้บีนะกูสาบานเลยกูจะกดแน่
พี่พุดดิ้ง
ที่เดิม
กูเอาจมแน่
พี่พุดดิ้งไม่ชุบอาตี๋เหรอ
กูกดจมแน่
ตาตีเหรอ
พี่เขาชื่ออะไรนะครับ
ใช่ไหมน่ะ ก็เมื่อกี้เสียงเขาคืออาตี๋อ่ะ
ใช่เหรอ ตาหนูเหรอ
อาตี๋
ใช่ โอ้โห
พี่ชายหนูเหรอ
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงไปกบเลย โอ้นี่คิดถึงแล้วเหรอเนี่ย นี่แดกน้ำนี่แดกน้ำไม่ได้เลยเนี่ยแดกน้ำแล้วพุงรั่ว
ก็จุงตามาบาดดีหนูก็ไม่รู้นี่นะหนูก็ว่าอยู่ทรงผมกิ้งก่า
โอ้โห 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 โอ้โห
แน่เลยแต่
โอ้โห
จุงตาบอกว่าชื่อต้น
หมอครับหมอครับไอ้พวกนี้มันทำร้ายครับ หมอรีบไปด่วนเลยหมอ หมอไปส่งก่อนหมอ แก๊งนี้มันแก๊งเลวระยำแก๊งเนี้ยแก๊งคบไม่ได้หมอ
หนูเป็นผู้หญิงนะคะ หนูทำอย่างนั้นลงหรอ
โดนใส่ร้ายนี่แจ้งความเลยไหมคะ
หมอ คบไม่ได้
เอาแล้ว
หมอแก๊งนี้มันคบไม่ได้
ตามมาตามมา
อย่าเลย ปล่อยผมไปเถอะผมขอร้องแหละครับ แก๊งเป็นบีบี
คุณลงไป คุณลงไปเดี๋ยวเราปล่อย
แก ไม่ได้
ก่อน
ผมจะมาเอาวุธผมเฉยๆผมมีนัดกับนายก
ไม่คุณมีหนุ่มไหมคุณมีหนุ่มไหม
หนุ่มหนุ่มไม่หนุ่มอะไรผมไม่มี ผมจะมาเช็คไปเฉยๆพรุ่งนี้ผมมีแข่งผมขอละ
ไม่แล้วคุณมีเพื่อนไหม
ฮะ
ในการ
มี
มาสภามาสภา
ไม่ได้ไปสภา
ตบเร็ว มาสภา
ว้า
อ่ะขึ้นมาให้ขึ้นมา มาสภาสภา
โอเค ไปสภาแล้วจบนะ เราไม่มีอะไรคุยกันต่อนะ โอเคไหมคุณอย่าทำร้ายผมอีกนะ
ได้คุณเราไม่ทำร้ายร่างกายแล้ว
นั่นหลานผมนะ
คุณต้องเอาผู้ชายไหมคุณต้องเอาผู้ชายมาสั่งเวยก่อน
โอ้โห
มันต้องอย่างนี้คุณ
ทำไมผู้ชายในเมืองนี้มันจะไม่พออีกเหรอ ฮะ
อะไรนะ
ผู้ชายในเมืองนี้ยังไม่พออีกเหรอครับ
เอ้ามันจะต้องพอทำไมล่ะคนเรามันต้องไม่รู้จักพอสิ
โอ้โห สุดยอดไอดอล
ใช่ไหมล่ะ
นี่คือไอดอล
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับสุดยอดครับ อันนี้เขาห้ามมีเรื่องกันนะถ้าอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ
แอดมินครับ
ครับอาตี๋
ครั้งที่แล้วผมติด แอดมินที่นี่ห้ามมีเรื่องกันใช่ไหม ที่นี่ห้ามมีเรื่องกันใช่ไหม
ใช่ฮะ
วันนี้
ใช่ฮะ
ผมหนีมรณยูหนีมรสุมมาอยู่ครับ
เอ้าชิบหายละตายละ
มันจะระเบิดไหม
ตีหาย
ไม่ใช่
คือ
ผมกับน้องออยครับน้องออย
ไม่เอา ถือดีกว่า
แอดมินออยอะครับเขาบอกให้มาเอาอะไรนะแบบ
ไม่ใช่
dagger หรืออะไรสักอย่างครับที่มันแบบเป็น tier สูงนะครับกว่านี้
ถึงอาวุธ All Star หรือเปล่าครับ
ใช่อาวุธ New World อะครับอาวุธ New World ผม
อาวุธ New World ก็อาติอยู่ในตัวของอาติแล้วเนี่ย
ใช่ใช่แต่คือมันผิด tier ครับเขาบอกมันผิด tier เป็นปืนหรืออะไรสักอย่างอะมันผิด tier คือมันต้องเป็น tier สูงกว่านี้คือมันมี tier ต่ำอยู่อันนึงนะครับ
ลูกระเบิดหน่อย
อ๋อเรื่องปืนเหรอครับ
ใช่มั้งคิดว่านะ จำไม่ได้แล้ว
พี่นโมอันนี้หนูขอนะขอบคุณค่ะ
มีสนับด้วยไม่รู้ว่าจำไม่ได้ครับ
ประมาณ10,000 วิอะแพม10,000 วิ10,000 วิแพม10,000 วิ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมตามพี่
นายก
ได้ครับตามน้องออยไปดีกว่าครับคุยง่ายกว่า มันต้องคุยอะไรสักอย่างครับจำไม่ได้แล้วครับ เบบี้บีโดนกูแน่กูสาบานเลย เอากูแน่ ยากูก็ไม่มีอะไรกูก็ไม่มีไอ้เหี้ย กูหนีก่อนตอนนี้กูแอบก่อน <laughs> กูมาแล้วมาแล้วหากูไม่เจอหรอกหากูไม่เจอ แม่งมากันแล้ว เอาทั้งแกงแน่กูบอกแค่นั้นแหละไอสัตว์ ถ้ากูได้เป็นใหญ่แล้วก็ น้องออยใช่น้องออยปะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่ มีอาวุธอะไรครับที่พี่ที่หนูทักพี่ส่วนตัวมาว่าพี่เอามาผิดหรือว่าอะไรสักอย่างผิด tier อ๋อ <laughs> โอเค เฮ้ยเจ๋งว่ะพูดแบบนี้ได้ด้วย ทับมีทับดู
จะได้อะไรบ้างวะเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงสงกรานต์น่ะ
อ๋อสงกรานต์ ได้น่าจะได้
เฮ้ย
ชื่ออะไรคะ
คนไหน
ผม
ชื่อซีครับ
แสดงว่าบอกชื่อคนละคนกันกูรู้เลยเนี่ย
น้องเป็นไรอะไรติดคอ
กูแอบก่อน อยู่กับกูแทงแน่กูเอาแน่กูลากเลยอ่ะ
ไอติมก็อยากลองอมอยู่นะ
เบียวน้องไนท์เหรอแอดมินเนี่ยนะ <coughs> แอบทำไมลอยเฮียสู้ไปก็สู้ไม่ได้ดิ อ๋อโอเคกันเยียสองขอบคุณครับแล้วรถมายังอ่ะไม่มีรถขับเลยอ่ะใช้ชีวิตโคตรลำบากเลยน้องออย รถมายังอ่ะพี่มีรถ เอา กูไปแล้วไอ้สัตว์ ปืนไปตีที่ไหนวะทุกคนกูอยากมีปืนว่ะ ปืนที่ไหนวะ หนีก่อนชีวิตตัวตามล่าชีวิตอยู่ไม่ได้กูไม่ค่อยถูกกับ ผู้หญิงแก๊งผู้หญิงขนาดนี้ เสียงไม่ดีเลยว่ะ ปืนต้องตีที่เดิมเหรอ โอ้ยน้องออย ปืนต้องตีที่ไหนอะครับ ปืนอะ มาหรือยังอะปืนที่เนี่ย